ยิ้มยิ้มไอ้บุญ
คือบทมันเครียดแต่จริงๆพี่กูไม่ค่อยเครียดนะ
เราชอบทีมงานกองนี้มากนะ
ทีมงานแบบว่า energy แบบน่ารักมาก
แบบเราคุยกับมี่ตั้งแต่แรกเลยว่าพอแบบออกกองคิวแรกก็ว่ากองนี้น่ารักเนาะ
กองนี้น่ารัก
คือด้วยความที่บทอ่ะมันเครียดอยู่แล้ว ถ้าเกิดทีมงานเจอกองนี้แบบมันเครียดมันจะทำให้เครียดกว่าเดิมแต่นี้คือแบบมันผ่อนคลายดี
energy ในกองคือแบบน่ารักตลก support ดี
ทีมงานหลังกล้องทุกคนคือแบบน่ารักมากๆมากๆจริงๆน่ารักมากๆแบบขอบคุณมากที่แบบให้การไปทำงานออกกองทุกวันคือแบบอยากไป
มีความสุขกับการแบบไปเจอทีมงานอะไรเงี้ย เรื่องนี้ทีมงานน่ารักมากค่ะ สนุกในการมากองสุดๆเข้มข้นสุดๆวิ่งสุดๆ
ดูน้องดูน้องเจ็บ เด้งแรงด้วยไง
แก่เลย
ในปากกัดโอเค
มึงมาฝืนอะไรตอนนี้เนี่ย
เขิน
ไปหาอะไรกินกันไหม
ไปหาอะไรกินกันไหม
ไปกินกันไหม ไป หนูเจอพี่กุลเรื่องแรก
เรื่องแรก
ทุกคนเรื่องแรกเรื่องไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มึงเคยเจอเรื่องแรกเหรอ
ใช่
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริง
สนิทกับเขามาก
ไอ้จริงเหรอ
เขาเรียกไปเมาส์บ่อยสุด
ชอบเมาพี่ไม่กินข้าวก็ได้นะ
พี่กู่อ่ะส่วนมากพี่กู่จะไม่ค่อยได้เมาอะไรพี่กู่จะนี่มากกว่านิวมานี่สิ และเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรื่องเนี้ย
เป็นไง
ยังไง
รู้ไงไหนเล่าหน่อย
คือเก็บข้อมูลอ่ะพี่กู่เก็บข้อมูล
ถ้าไม่รู้เรื่องที่เขาอยากจะรู้เธอจะถูกเนรเทศออกไปจากห้องเขา บอกว่าเธอไปเอาคนที่รู้เรื่องไหนมาหาฉันอย่างนี้
พี่กูประหยัดมาก
บ้านร้อนมาก
ร้อนบ้านร้อนจริง
บ้านไปข้าวร้อน
มันจะมีบ้านไปข้าวที่แบบยุงเยอะแล้ว
แบบตอนไปถ่ายเสพซีนมหาลัยข้างนอกก็นั่งตากแดดตากลมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่มีเลยนะที่แบบ
เรื่องนี้สู้ชีวิต
เรื่องนี้ขอมาแก้ข่าวว่าเขารักสบายเขาอยู่ได้ขอมาแก้ตัวให้เขาอยู่ได้
แล้วเขามีภาพในหัวชัดเจน
ใช่
เขาเอาแค่ไหนเอาเท่าไหร่เอายังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะกองนี้ก็แบบ run เร็ว
ใช่
breakdown วางมาเยอะ
เราว่าพี่กูอัจฉริยะมากสำหรับเราเหมือนเขารู้ทั้งเรื่องในหัวเขาหมดแล้วว่าแบบเขาจะไปตัดอะไรไปใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้จะเล่าต่อยังไงเขาจำได้ด้วยนะว่าแบบ เฮ้ยเราเล่นคราวที่แล้วไว้ประมาณไหนอะไรเงี้ยพี่ว่าแบบนี้มัน make sense กว่าพี่ขอเพิ่มพี่ขอลดพี่อะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันทำงานง่ายแล้วก็อัจฉริยะมากว่า professional มากมากมาก
นิวว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่มีความแบบซับซ้อนอยู่ แล้วก็ มีเป็นความเหมือนแบบต้องติดตามอะหมายถึงว่ามันว่า ต้องพอดูแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อวะมันคือแบบเฮ้ยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นทำไมถึงใบข้าวถึงต้องทำอย่างนี้ คือจริงๆเรื่องนี้มันก็คือจะเดินเรื่องด้วยตัวใบข้าวกับทิวลิปแหละแล้วก็ส่วนตัวเต๋าเนี่ยจะเป็นตัวที่เหมือนแบบ เป็นเครื่องมือในการที่แบบทำให้ทิวลิปเกิดอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยทำให้แบบ มีความคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับซึ่งก็นี่ว่าเรื่องนี้มันก็น่าติดตามตรงที่ว่าถ้าเกิดมันดูแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างนี้ เพราะอะไรเนี่ยมันก็ต้องดูติดตามต่อไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ยิ่งแบบมันก็จะแบบตั้งแต่ EP 4 5 6 ไปเนี่ยคือแบบมันก็จะเข้มข้นเรื่อยๆแล้ว
เนื้อเรื่องต่างๆ คือเรารู้สึกว่ามันไม่ monotone เลยอะคือทั้งเรื่องคือมันเหมือนเล่นรถไฟเหาะแบบขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาที่แบบที่เจอกันเลย เอาจริงๆมันมีทั้งโรแมนติก แต่เรารู้สึกว่าที่มากที่สุดมันคือการแบบ ปมในเรื่องอะที่ หลาย ๆ อย่างมันคลี่คลายยากมาก ใช่คือถ้าไม่ดูตอนหนึ่งเรารู้สึกว่ามันจะเริ่มดูยากแล้ว เราอยากให้ทุกคนแบบติดตามในทุก EP เลยดีกว่าใช่ครับผมเพราะปมแต่ละอย่างมันเยอะ
คือความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้คือ ชองค่ะทุกคน คือตอนแรกอะไม่คิดเลยว่ามันจะเป็น feel แบบ โห ฆาตกรรม มีเลือด มีอะไรแบบสืบสวนคดีอะไรกันขนาดนี้ เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก เนื้อเรื่องเข้มข้นแล้วก็ มีซีนบู๊อะคือมีซีนที่เรารู้สึกว่าแบบเราต้องใช้พลังเยอะมาก รู้สึกว่าใช้พลังจิตอะเยอะมากแบบ เหมือนเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากอย่างแบบพอเราถ่ายต้องถ่าย EP 8 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราต้องแบบ boost ตัวเองขึ้นมาว่า EP 1ถึง7มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันแบบ มันหนักอะมันรู้สึกว่าแบบโหทำไมมันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่าเข้ากองนี้มันปวดหัวมันเหมือนแบบ มันเหมือนต้องใช้พลังจิต <laughs> boost ขึ้นมาว่าบทที่ผ่านมามีอะไรอย่างเช่นแบบ แต่ถ้าอย่างแค่ครึ่งเรื่องก็รู้สึกว่าเข้มข้นแล้วนะเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ดราม่าเยอะด้วย ไม่คิดว่าแบบมันจะหลายช่องขนาดนี้ดราม่า thriller แบบโอ้โหหลายอย่างมาก คือเปิดเรื่องมาเนี่ยดูเหมือนจะ ราบรื่นเป็นเพื่อนที่แบบเออ เจอกันรู้จักกันแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้น เหมือนตัวใบข้าวเนี่ยเขาค่อยๆเข้ามาในชีวิตเราโดยที่เขามีบางอย่างแอบแฝง แต่เราอะไม่รู้และเราก็คอยแบบสืบความจริงไปเรื่อยๆว่าเพราะอะไรเหมือนเราเริ่มแบบรู้จักไปรู้จักมามันเริ่มมีบางจุดที่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเรื่อยๆแต่ว่า มันก็ยังมีอะไรที่ เหมือนหลักฐานเราไม่เพียงพออะเราเอ๊ะไปเรื่อยๆแต่อ้าวจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้เหมือนเราคิดร้ายกับเขาเกินไปหรือเปล่าแต่มันก็มีบางอย่างระหว่างทางมันมีสิ่งที่ทำให้เราอะสงสัยในตัวใบข้าวมาตลอดแต่ด้วยความที่เราแบบเชื่อใจเขามากๆในนะตอนแรกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราอะต้องแบบหาความจริงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะมันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบ ที่ทำให้เหตุการณ์ต่างๆบางอย่างมันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ซึ่งถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปติดตามดูนะคะเพื่อนสนิทพิษสหาย ค่ะก็ฝากตัวละครทิวลิปด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่มี่แบบว่าไม่เคยเล่นเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรารู้สึกว่าเราอะตั้งใจมาก เพราะว่า ตัวบทก็คือเข้มข้นมาก เรารู้สึกว่าตอนเล่นเราสนุกที่จะเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่มาดูนะคะ สนุกไปกับเรา แล้วก็มาคอยติดตามกันดีกว่าว่ามันจะเป็นเพื่อนสนิทพิษสหายได้ยังไงนะคะทุกคน
ถ้าถามว่าจะให้ฝากตัวละครยังไง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เอาเป็นว่า ถ้าไม่ชอบก็ขอโทษ ถ้าชอบก็ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้ามีเวลาว่างสักนิด หรือเป็น feel แบบเปิดผ่าน หรืออะไรผ่านตา ฝากแวะดูสักหน่อย เผื่อจะชอบขอบคุณค่ะ
ครับผมก็บุญขอฝากตัวละครน้ำโมด้วยนะครับผมเรื่อง Friendshit เพื่อนสนิทพิษสหายนะครับผมจริงๆก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บุญได้พลิกบทบาทใน character ของตัวเองพอสมควรใช่ครับผมก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้านักแสดงทุกคนคือตั้งใจและเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ ก็อยากจะฝากนะครับผมเรื่อง FriendshitForever เพื่อนสนิทพิษสหายด้วยนะครับ
ครับก็ฝากตัวละครเต๋าด้วยนะครับผมก็ตัวละครเต๋านี้ก็เป็นบทบาทใหม่ๆที่แบบนิวแบบยังไม่ค่อยได้รับนะครับผมก็อันนี้เรื่องนี้ก็จะแบบเล่นเป็นนักศึกษานะครับผมก็เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ มีความแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความแบบ smart หน่อยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า มันได้แบบ แหวกแนวได้เปลี่ยนตัวเองบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เต๋าด้วยนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้ไหมนะครับก็จริงๆเรื่องนี้ครับผมก็ในทุกภาคส่วนนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้กำกับหรือว่า นักแสดงทุกคนนะครับผมก็ตั้งใจทำเรื่องนี้กันมากเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับเรื่องเพื่อนสนิทพิษสหายกันด้วยนะครับผม FriendshitForever ครับ
ฝากด้วยนะคะ FriendshitForever เพื่อนสนิทพิษสหายค่ะ
ค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ สองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ค่ะ
ฝากด้วยนะคร
ฝากด้วยนะคะ
ับฝากด้วยครับ
Enjoy the show everyone.
Yes bye.
เฮ้ย เฮียเป็นเฮียอะไรวะ
มึงมาตบกูทำไมเนี่ย มึงไม่ได้จะโดดลงไปเหรอ กูไม่ได้จะฆ่าตัวตายซะหน่อย เวลาอยู่กับมึงแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ
สีนี้สวย
เป็นพี่น้องไงก็ไม่รู้อะ เอางี้ไหม มึงมาอยู่หอกู อืม ดี กูจะได้ไม่เหงาเพราะแม่งใหญ่เกิน
ทิวลิป แกเพิ่งรู้จักใบข้าวนะ แต่แกไม่คิดว่ามันแปลกๆหรอ
แปลกยังไงวะ
มึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงอยากเรียนที่นี่ คือกูอยากเจอคนคนหนึ่งเว้ย
ถ้าเกิดไม่ชอบคนเจ้าชู้เนี่ย ชอบคนแบบเราได้ปะล่ะ
มึงแน่ใจเหรอว่ามึงชอบทิวลิป
มึงชอบทิวลิปจริง
ให้มันจริงเหอะ
กูอยากให้แม่งเข้าใจ ว่าการสูญเสียคนที่ตัวเองรัก แม่งเป็นยังไง ทิวลิปมีเราแค่นั้นพอ นอกนั้นไม่จำเป็น
กูไม่อยากทำร้ายเขาอีกแล้ว
ไม่เชื่อ
รอบตัวกูอะ มึงเหี้ยสุดแล้ว
ติดตามชมเพื่อนสนิทพิษสหาย FriendshitForever ทุกวันอังคารเริ่มตอนแรก 4 พฤศจิกายนนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และทางแอปพลิเคชัน True Vision Now เท่านั้น